อันนี้ก็คือต้นสาวน้อยประแป้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลักษณะต้นจะเป็นแบบนี้นะครับใบขอบนอกจะเป็น สีเขียวนะครับข้างในจะเป็นสีขาวๆนะครับเพื่อนๆแบบนี้ครับอันนี้คือต้นสาวน้อยประแป้งนะครับ ก้านของต้นสาวน้อยประแป้งนะครับ ก้านเขาจะเป็นสีเขียวครับเพื่อนๆนี่ครับ ใบสวยมากครับเนี่ยลวดลายเขาแบบลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเนี่ยลำต้นครับ ก้านสีเขียวนะครับเพื่อนๆอันนี้คือสาวน้อยประแป้งนะครับ การขยายพันธุ์ของเขานะครับ ก็คือใช้วิธีการ นะครับ ชำนะครับชำลำต้นนะครับเพื่อนเห็นลำต้นกันไหมครับเพื่อน ที่เป็นป้องๆนะครับ สามารถตัดไปชำเป็นท่อนๆได้เลยนะครับคล้ายๆกับต้น ชำเหมือนต้นเทพนิมิตนะครับหรือว่าจะเป็นพญาช้างเผือก นะครับหรือช้างเอราวัณนะครับ การขยายพันธุ์ก็เหมือนกันเลยครับเพื่อนๆก็ตัด เป็นข้อๆนะครับแล้วก็ไปชำลงดินก็ได้นะครับนี่ครับลักษณะของเขาครับก็คือใบเขาจะเป็นลักษณะเด่นก็คือ ใบเขาเป็นขอบเขียวนะครับข้างในจะเป็นสีขาวอมเหลืองนะครับแบบนี้ครับลักษณะ ลำต้นจะเป็นป้องๆแบบนี้ครับ นี่ครับอันนี้ลักษณะ ใบเขานะครับสวยงามมากครับเพื่อนๆยิ่งปลูกลงกระถางเป็นกลุ่มใหญ่ๆยิ่งสวยครับนี่ครับดูครับลักษณะใบเขาครับเพื่อนๆ เป็นไม้ด่างนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ราคาไม่สูงนะครับ หาซื้อได้หาง่ายครับเพื่อนๆครับแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ นะครับในลักษณะใบครับสวยมากครับ ถ้ายิ่งปลูกเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับยิ่งสวยครับดูแปลกตาดีครับสาวน้อยประแป้งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูลักษณะ นี่ครับยอดใบเขาเป็นแบบนี้ครับสวยงามมากครับ ราคาไม่แรงนะครับเพื่อนๆครับสามารถหาซื้อได้มาประดับบ้านครับเพื่อนๆสวยงามครับ ข้อสำคัญนะครับอีกอย่างคือสาวน้อยประแป้งนะครับ ยางเขาจะมีพิษนะครับเพื่อนๆอย่า นะครับให้โดนยางของเขานะครับไม่งั้นเราจะคันมีผื่นขึ้นตามผิวหนังนะครับอันตรายครับเวลาเราชำเราก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ